สวัสดีค่ะ มากับแนนนะคะ ก็ต้องมากับแนวแต่งซิ่ง วันนี้นะคะแนนจะพามาชม สี่ ประตูยกสูงเกรด L D A นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น บาท แต่ถ้าท่านใดอยากได้เป็นสีขาวมุกก็จะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ รถคันนี้แต่งอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ แนวสเปคล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นล้อ ที อี ก้านยกนะคะ เอส ยู วี รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ จะมีสีดำเงา ดำด้าน แล้วก็สีทองนะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ อาร์ สิบแปด นะคะ อยากจะจัดทรงหน้า หนึ่ง หลัง สอง หรือหน้า สอง หลัง สี่ ก็ได้นะคะ ส่วนปลายท่อนะคะ ก็จะเป็นท่อปลายไดเดินทั้งลำเลยนะคะ อยากจะได้เป็นท่อปลายไดหรือท่อหน้าเพลาก็สามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะได้รถทรงยีราฟแคระ L D A สี่ ประตูยกสูง หรือว่าโหลดเตี้ยหน้า หนึ่ง หลัง สอง ตอนนี้แนนจัดโปรโมชั่นดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ นั่นก็ฝากกดติดตามนะคะ เพจ isuzu Muangnon นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แนนขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ